ครับก็คือในบทบาทจิตอาสาคือผมก็หาบ้านให้น้องหมาน้องแมวนะฮะแล้วก็เห็นถึงปัญหาการที่แบบเลี้ยงแมวถ้าไม่ทำหมันเนี่ยครับ
รูปปั้นแมวสีสดใสน่ารักนะคะ เห็นแบบนี้ใช้ระยะเวลาทำถึง 3 เดือนครึ่งเลย กว่าจะออกมาเป็นผลงานที่ชื่อว่าเจ้าเต้าหู้ค่ะ ผลงานของโกเอ็มกิตติพงษ์คำศาสตร์ ศิลปินและจิตอาสาที่อุทิศตัวให้กับเหล่าหมาและแมวจรนะคะ ประติมากรรมเจ้าเต้าหู้ค่ะ ออกแบบและลงสีสัน โดยใช้หลักการของการจับคู่สีค่ะ ให้เกิดความโดดเด่น ถือว่าเป็นแนวถนัดจากความชอบศิลปะแนวกราฟฟิตี้ของโกเอ็มเขาด้วย ได้แรงบันดาลใจมาจากแมวจรที่ได้ไปเจอขณะกำลังไปซื้อน้ำเต้าหู้ในซอยก็เลยกลายเป็นเจ้าเต้าหู้นั่นเองใช่ค่ะ
โอ้โฮ อย่างงี้นี่เอง <chuckles>
โกเอ็มบอกว่าจะดีกว่านี้ถ้าหากไม่มีแมวจร ดังนั้นคนเลี้ยงต้องมีความรับผิดชอบค่ะ โดยเฉพาะการทำหมัน โดยประติมากรรมเจ้าเต้าหู้จะเห็นเลยว่าน้องเป็นแมวตัวผู้ชัดเจน เพื่อที่จะสื่อว่าเมื่อแมวถึงวัยเจริญพันธุ์ก็ควรทำหมันเพื่อลดวงจรแมวจรค่ะ
มันก็จะเพิ่มจำนวน แล้วมันก็จะเป็นปัญหาให้กับสังคมชุมชนตอกซอกซอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยอยากส่วนตัวผมอ่ะผมจะรณรงค์ตอนหาบ้านให้น้องแมวผมจะถาม มีรั้วรอบขอบชิดต้องเลี้ยงปิดนะต้องทำหมันนะ ถ้าโอเคในกติกาตรงนี้ถึงจะส่งมอบให้แล้วก็มันเป็นเหมือนตลกร้ายนะไข่แมวที่มองว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็คือ เวลาที่มันติดสัตว์หรือมีแบบถึงวัยที่ต้องสืบพันธุ์อ่ะ มันมีการทดลองด้วยนะครับแมวมันไปไกลกว่าที่พวกคุณคิดกันเยอะเลยนะเพราะติด GPS แล้วมันก็ไปแบบ ไปไกลกว่าบริเวณว่านที่มันอยู่เวลามันติดสัตว์
ทีแรกนะคะ เจ้าเต้าหู้เขาเกือบจะได้ไปเป็นแมวเชียงใหม่แล้ว เพราะว่ามีแผนจะนำไปจัดแสดง แล้วก็มีโครงการผลิตเป็นอาร์ตทอยให้กับเหล่าทาสแมวได้อุดหนุนค่ะ จะไปจัดแสดงที่เชียงใหม่ เพื่อเป็นทุนในการดูแลน้องหมาน้องแมว แต่ว่าได้รับคำชวนจากคุณโน้ตวัจนศิลป์จารุวัฒนกิติค่ะ ผู้ก่อตั้งแกลเลอรี่ Palette Art Space และ Curator มาจัดแสดงงานที่ Metro Art Series 4 นะคะ The Untold Adventures of เหมียว สถานีรถไฟใต้ดินพหลโยธินก่อน ก็เลยได้มารวมกับศิลปินอีกหลายคนหลายกลุ่มค่ะ ที่มาในธีมแมวเหมือนกัน คุณโน้ตบอกว่าเป็นการกระตุ้นวงการศิลปะค่ะ เปิดโอกาสให้ศิลปินหน้าใหม่ได้มีพื้นที่แสดงผลงาน ซึ่งสถานีรถไฟใต้ดินที่คนพลุกพล่านทำให้ผลงานออกสู่สายตาผู้คนได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ในฐานะที่ตัวเองเป็นแกลเลอรี่ครับเรื่องพื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย เพราะว่าเราจะหาพื้นที่ที่เรียกว่าตัว prime time นะที่แบบใครๆก็มาได้เนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็นต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากเลย แต่ถ้าเราเอาตัวศิลปะเนี่ยมาช่วยให้น้องๆได้เห็นได้ซึมซับเพราะว่าการทำงานศิลปะและการชมเนี่ยเหมือนเราได้รับข้อความที่อย่างมีความละเอียดอ่อน เราจะเข้าใจแล้วเราก็ซึมซับครับผมว่าตัวนี้ถ้าเมืองไทยเรามีแกลเลอรี่อย่างเงี มากๆผมว่าปัญหา เรื่องที่น่ากลัวตรงวันนี้อาจจะลดน้อยลงได้ครับที่ความเป็นความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับ
The Untold Adventures of เหมียวค่ะ มีการหมุนเวียนเกี่ยวกับแมวของศิลปินรุ่นใหม่ตลอด 3 เดือนเลยนะคะ ก็จะจัดไปยาวๆถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT พหลโยธินค่ะ